สวัสดีครับผม สวัสดีคนที่ดูไลฟ์นี้ สวัสดีคนที่ดูคลิปนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่ดู ช่องของครูธรรมด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับจะมาติดตามผลวิเคราะห์การ ลงโฆษณาแบบข้อความจาก EP ที่แล้วนะครับผม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับผม แต่บอกว่า มันก็เริ่มมีคนทักแล้ว อย่างที่ผมบอกครับว่าต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับผมในการลง ยิงโฆษณานะครับผม3วันแรกอาจจะเงียบนะครับผมวันที่3วันที่4วันที่5เริ่มจะมีคนทักนะครับผม โอเค เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ รับข้อมูลดีๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องครูธรรมนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมโอเคถ้า กดเรียบร้อยแล้วก็ ไปรับชมกันเลยนะครับโอเคครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะยิง 3 ที่ผมทำมาเรื่อยๆ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ EP 1 นะครับ มันเริ่มตั้งแต่0ออเดอร์ นะครับผม แล้วก็ยังขายเริ่มตั้งแต่ขายไม่ได้ เริ่มตั้งแต่หา ความสนใจนะครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับว่า คืออะไรนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นการมีส่วนร่วมที่ผมยิงไปนะครับ วันละ 330 บาท ยิงเลี้ยงไปเลยนะผมยิงแบบว่าให้มันมีส่วนร่วมนะครับผม ดูของวันที่ 6 นะครับผมต้องดูถ้าดูแบบว่า เดือนนี้นะครับผมมันก็จะอยู่ที่ 0.07 นะครับ คนเข้าถึงประมาณ 12,000 นะครับผมแต่ว่ามันจะมียิงหาคนซ้ำด้วย เพราะว่าการเข้าถึงกับ impression มันต่างกันนะครับ อันนี้หมายความว่า ถ้าเผื่อว่า มันได้ 28,000 เข้าถึง 28,000 แสดงว่ามันได้หัวต่อหัว แต่อันนี้ มัน 28,000 แต่นี่มัน 24,000 แสดงว่ามันจะมีคนที่เห็นซ้ำ โฆษณาเราด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้มาดูการยิงข้อความแบบ CBO นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนว่า CBO คืออะไรเนอะอันนี้ยังไม่ต้องเจาะลึก ก็จะได้รวมทั้งหมด 4 ข้อความนะครับ ไอแอดไหนที่มันหาคนได้ มันก็ยังหาคนได้ตลอดนะครับผม วันแรกๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 96 นะครับ ถ้ารวมตลอดนะผมยิงมาประมาณน่าจะ วันที่ 2 3 4 5 6 7 5 วันแล้วนะผมจะให้ระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับ โอเค ก็จะเริ่มลดลงนะครับ ยิ่งมีคน ทักเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้มันก็จะลดลงนะครับ ไม่ต้องซีเรียส เพราะนี่เราดูเป็น 1 เดือน ตลอดการยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแยกย่อย ของเมื่อวานกันนะครับ ลืมอธิบายตรงนี้ อันนี้จะเป็นโฆษณาที่เราจะไปกำหนดงบประมาณที่ชุดโฆษณานะครับผมก็คือ จะได้ทัก5ข้อความนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน แต่ว่า อันเนี้ยเพิ่งจะยิงไปเมื่อวาน เพิ่งจะตั้งงบเมื่อวาน ถ้าใครติดตามดูมันจะอยู่ที่ EP ที่ 5 นะครับ โอเค เอ้ยไม่ใช่ EP ที่ 6 นะครับผม EP ที่ 6 โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูของเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานยิงแบบ CBO ได้ 3 นะครับผม ไอที่ใช้งบชุดโฆษณายังไม่ได้ ยังไม่มีคนทักนะครับผม แล้วก็ใช้เงินไปนิดเดียวนะครับผม เพราะว่ามันเข้าถึงแค่ 3 คน เหมือน ad มันยัง run ไม่เยอะนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ตรง ad CBO ก่อนนะครับ ของเมื่อวานเนี่ย ผมปิดตัวนี้ไปวันนี้ลืมเปิดนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มัน อยู่ที่ 16 นะครับผม 16 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ วันนี้ผมลืมเปิด เพิ่งจะมาเปิดนะครับ โอเค คือถ้าตัวไหนที่มันหาได้ทุกวัน มันก็จะหาได้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันหาได้แล้วเมื่อวานผมปิดก่อน เพราะว่าแอดมัน ค่าต่อไอเนี้ยมันสูงก็เลยปิดไปเลยนะครับ เพราะถ้าเปิดทิ้งไว้ก็คือขาดทุนแน่นอน นะครับ แต่ว่ายังขายไม่ได้นะ แต่ว่าผมจะดูว่าแอดมันดีไม่ดีนะครับ ตัวไหนเราค่อยมาปรับอีกทีหนึ่ง อันเนี้ย เมื่อวานมันได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเมื่อวานแอดถูกก็ไม่รู้ ทุกคนน่าจะถูกเนาะ ถ้าผมถูกนี่แสดงทุกคนก็น่าจะถูก นะครับผม โอเค อันเนี้ยนะครับ แต่ถ้ามาดูวันนี้นะครับผม เอ้ยดูของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตัวนี้ได้ตั้ง 0.37 เห็นไหมครับ ยันจบ วันนะก็ยัง 0.37 เพราะมันก็หาได้แค่อันเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมได้ที่ 9 นะครับ ถามว่าขายได้ไม่ได้ ยังขายไม่ได้นะครับผม เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเขายังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าอะไรคือทักแล้วเงียบอะพูดง่ายๆ แต่แล้วเราก็ต้อง ซ้ำนิดนึงมันอยู่เทคนิคของปิดการขายนะครับผม ถามว่าถ้าเผื่อ เราปิด ad ตัวนี้ได้แล้วเราไปใส่ข้อความการซื้อเนี่ย ถามว่า ad มันจะ เอ้ยระบบมันจะ คือจะบอกว่าสมมติว่าเขาทักมาวันนี้ใช่ไหมครับ วันที่ 6 แต่ว่าเราไปปิดการขายได้วันที่ 7อ่ะ หรือว่าวันที่8นะ ระบบมันจะ save เนี่ยมันไม่ได้ save ของวันที่ 8 นะ มันจะมา save ของวันที่ 6 ให้ว่าไอ ad ตัวเนี้ยขายได้นะครับผม เพราะฉะนั้น เราต้องรอเวลาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค จะดูการใช้จ่ายของทั้งหมดนะครับ ว่าผมใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ test ad ที่ยังขายไม่ได้ 1,300 แล้วนะ 1,300 ยังไม่ได้ทักออเดอร์เลยนะ ลองคิดดูแล้วกัน 1,300 ยังไม่ได้สักออเดอร์นะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็จะดีขึ้นนะครับ โอเคไปดูเมื่อวานใหม่นะครับ เอามาวิเคราะห์ตัวนี้ก่อน ไอ้ส่วนร่วมไม่ต้องไปวิเคราะห์มันนะครับ ผมปล่อยมันยิงไปนะครับ ให้มันทำงานทำหน้าที่ของมันนะครับ เอามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ๋อ ลืมไป ส่วนร่วมบางทีมันก็มี การทักมาแบบข้อความเหมือนกันนะ ต้องดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม ทักมา อ๋อ ไม่มีเลย ไม่มีทักเลย โอเค ช่างมัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องมาเป็นแต่ละเดือน เห็นไหม ส่วนร่วม จะมีทัก3มันนะครับ ผมทักมา3 อยากในแบบ รูปแบบของข้อความนะครับ แต่ว่าทักมาเหมือนกันนะครับ เห็นไหม โอเค อันนี้คือรวมทั้งหมด ที่ยิงมานะ ทักมาแค่3นะครับ เพราะว่าไม่จุดประสงค์ส่วนร่วมนะ มันไม่ใช่จุดประสงค์ทักข้อความนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ กลับมาที่ประสิทธิภาพ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัวนี้กันนะครับ ของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็น keyword นะครับ ผมก็ไม่รู้ละ ผมก็คิดว่าน่าจะ คนที่ชอบดูซีรีส์เป็นแม่บ้านอยู่ซีรีส์ก็อาจจะซื้อสินค้าเราอะไรเงี้ยนะ ก็คิดไปต่างๆนานา อันนี้เป็นให้ AI หาเองนะครับผม AI หาเองอายุทิ้งช่วงคือ 28-34 นะครับ ก็ได้ต้นทุนที่ถูกมากนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็น AI หาเอง ไม่ใช่ เป็น ให้ใส่ข้อความนะครับ ก็คือสนใจน้ำพริก แล้วก็สนใจอนุบาลก็ได้ 9 จุดนี้นะครับ อันนี้ให้ AI หาเองนะครับ ผมก็คือเป็นต่างจังหวัด แล้วก็ 35 45 นะครับผม ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ที่ทักมามันอยู่จังหวัดอะไรนะครับ เพศเราใส่เป็นเพศผู้หญิงอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ดูอายุและเพศก่อนก็ได้ มันก็จะอยู่ที่ 25-34 นะครับ ตามที่เราใส่เอาไว้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดู ตำแหน่ง ภูมิภาคนะครับ เพชรบุรีนะครับผมเห็นไหมครับเพชรบุรี นะครับ แล้วก็ อันนี้ มีอันหนึ่งใช่ไหม สระบุรีนะครับ เรายังจับทางไม่ถูกเลย ว่าจะไป อันไหนนะครับผม โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนี้ยเราก็มาวิเคราะห์เพื่อจะทำแอดต่อไป แคมเปญต่อไปนะครับ อันนี้หนึ่ง ทักอันนี้หนึ่งทักอีกอันหนึ่งหนึ่งทักหายไปไหน อ่ะนี่หนึ่งทัก AI ทักที่ นราธิวาสนะครับ เราก็จดพวก นี้ไปก็ได้นะครับผม อันนี้ระบุจังหวัดนะครับที่เราระบุจังหวัดหมายถึงว่า ระบุจังหวัดที่เราเคยยิงแอดก่อนหน้านั้นมานะครับผม ก็จะมีสระบุรีอยู่ด้วยเอ้สุพรรณบุรีไม่สระบุรีสุพรรณบุรีอยู่ด้วยนะครับผมอันนี้คือเราระบุจังหวัดอันนี้เราไม่ระบุจังหวัด นะครับผมก็มีเพชรบุรีใช่ไหมครับในนี้มีเพชรบุรีไหม ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดู ภาพรวมของ CTR ต้องเป็นอันนี้ตึง อันนี้ออกไปก่อน CTR เกิน3นะครับเอ้ยเกิน 5% ถือว่าโอเคเริ่มอันนี้เริ่มดีนะครับ 11% แสดงว่า คอนเทนต์หรือว่ารูปภาพสื่อเรา โอเคนะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับผมอันนี้ไม่ดีอันนี้ โอ้ยนี่ 50% เลยนะครับ มันถึงมีคนทักมีคนคลิกนะครับผมใช่ไหม จริงๆด้วย2อันนี้ อันนี้เกินนะอันนี้คือไม่ดีนะครับอันนี้คือไม่ดี ก็เดี๋ยวต้องมาปรับนะครับมาปรับพวกรูปภาพหรือสื่อก็มาดูว่า มัน <coughs> ไอ้ตัวนี้ระบุจังหวัดเนี่ย ได้2นะครับไอ้ <laughs> สับสนอันนี้นะครับผมอันนี้ตัวนี้ 35 ถึง 45เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันแอดอะไร อ๋อแอดใหม่ ที่ทำใหม่ CPM สูงด้วยนะครับ CPM สูงด้วย แสดงว่าคู่แข่งเยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาปรับ อันเนี้ย ถูกสูงหมดเลยเนี่ยCTR ตามคลิกผ่าน อันนี้ โอ้อันนี้สุดยอดเลยได้25อันนี้ต้องได้ประมาณเกิน 1% นะครับ อันนี้ได้ อันนี้แย่ อันนี้แย่นะครับ อันนี้ถ้าเผื่อว่า CTR น้อยกว่า 1% ก็ต้องให้มาดูเรื่องของ Caption นะครับ Caption อัตราการคลิกผ่านนะครับ โอเค เริ่มใหม่นะครับผม มาดูอันนี้ของวันที่ 6 นะครับมาดูวันนี้ วันนี้มีคนทัก เยอะมากนะครับผม เยอะมากนะครับวันนี้ อันนี้เป็นแบบ CBO นะครับ มาทักแบบชุดโฆษณานะวันนี้เยอะมาก นะครับผม คนนี้อันเนี้ย ระบุแบบจังหวัดที่เราระบุมานะครับ มาที่3ทักข้อความเลยนะครับผม แล้วก็มีกรุงเทพนะครับ ที่เราแยกไว้กรุงเทพที่เราทำตอน EP 6 นะครับ วันนี้จะมีค่าโฆษณาตรงนี้นะครับผมนี่ต่อทักนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอีกนะครับผม อันนี้ต้องใช้เวลา เพราะว่ามีทักและรอโอนนะครับ ที่เห็นคุยกันก็รอโอนรอโอนรอตัดสินใจพูดง่ายๆนะครับผม แต่อันเนี้ย เราใช้เงินไป117แล้วนะครับผม ดูตลอด เดือนนี้นะครับ117 บาทนะครับ ซึ่ง เราลงทุนเนี่ย 1,200 นะครับผม ใช่ไหม3 4 12 1,200 นะครับ ถ้าเราขายได้ตรงนี้หมดเลยเนี่ย เราก็จะได้กำไร ค่าแอดนะครับผม ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอยู่ที่สินค้าอะไร มันองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วย ผมก็บอกไม่ได้นะครับผม โอเค อันนี้เรายิงแบบระบุจังหวัดนะผมคือระบุจังหวัด แต่ว่าไม่ได้ใส่ข้อความ ไม่ได้ใส่ keyword นะครับผม แล้วมาดูว่า ad โฆษณาไหนที่มัน work นะครับ ก็คือตัว 2 ตัวนี้ ที่มัน work ตัวนี้ไม่ work นะครับผม แสดงว่า Facebook ไม่ชอบนะครับ ถ้าไหนที่AI มันชอบมันก็จะชอบอยู่ทุกอันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้นะครับ ชุดโฆษณานี้ได้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะ ตัวนี้นะ เข้าถึง172นะ เห็นไหมเอาทำไมตัวนี้ดัน มาชอบ เห็นป่ะ ชุดนี้ชอบอันนี้แต่ดูอันแบบข้อความ เฮ้ย มาชอบมาหน้านี้ อ่ะมาดูอันนี้เข้าถึง200นะครับ อายุ อ๋อดูที่อายุด้วยเห็นไหมอันนี้ชอบอายุ อันนี้ ชอบโฆษณานี้นะครับคืออายุ 28 ถึง 34 ชอบโฆษณานี้ AI ชอบโฆษณานี้นะครับ อายุ 35 ถึง 44 AI ชอบโฆษณานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่างจังหวัดที่กทมนะเราดูต่างจังหวัด 28 ถึง 34 ต่างจังหวัดนะครับ ชอบโฆษณานี้ <laughs> แปลกไหมเนี่ย เรามาดู 35 ถึง 44 ชอบโฆษณานี้นะครับ ต่างจังหวัดนะ ต่างกทม ผมชอบอันใหม่ 28 ชอบโฆษณานี้ อันนี้เดี๋ยวเราลองวัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าอันไหนมัน test อะเรียกว่า test ไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าอันไหนมันเข้ากับ คนได้มากคนทักเยอะมาจากชุดโฆษณาไหนนะครับแล้วเราค่อยมาปิดทีหลังนะครับผมอันที่มันไม่ใช่นะครับอันนี้ผมยัง test ได้แค่วันเดียวเองนะครับผมไม่วันเดียวได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ต้นทุนเท่านี้เองนะครับผม โอเคนะครับนี่คือ ของวันนี้นะครับผมดูตรงนี้นะวันที่7นะครับ แล้วลองดูว่ามันจะเดินทางไปถึงกี่บาทนะครับผม จะ 1,200 ไหมนะครับเพราะนี้มันจะยิงเป็นแบบ งบในชุดโฆษณาไม่ได้ให้ AI ทุ่มงบไปทุ่มงบในชุดโฆษณาใดชุดโฆษณาหนึ่งแบบ CBO นะครับผมอันนี้คือ ad ตัวเนี้ยก็จะ300บาท ad ตัวเนี้ยก็จะ300บาท ad ตัวนี้ก็จะ300บาทนะครับผม ทีนี้ถ้าตัวเนี้ยมันเกิน limit ที่เรา เรียกว่า สมมติว่ามันพุ่งไปสัก50เนี่ยผมก็จะปิดนะครับผมอาจจะใช้กฎเพิ่มก็ได้นะครับผมก็สร้างกฎขึ้นมานะครับโดยที่เราไม่ต้องมีเวลามาดูก็ได้ก็สร้างกฎไปนะครับ ให้ปิดชุดโฆษณานะครับที่มีต้นทุนมากกว่านะครับผมใส่ไปเลย50นะครับ50บาทนะครับผม แล้วก็ ตลอดอายุการใช้งาน เอาเป็น วันนี้นะครับวันนี้ นะครับผม ให้ทำแบบต่อเนื่องเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ต้องตั้งชุดโฆษณานะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยจะได้ไม่สับสนนะครับถ้าเบื่อมีหลักกฎนะครับผม อันนี้ impression ตลอดการใช้งานมากกว่า800นะครับ เราอาจจะไม่เอาก็ได้ กดสร้าง เพราะเราเอาแค่วันนี้วันเดียวนะครับผม ปิด วิธีการใช้ก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกกด แล้วก็ปรับการใช้ นะครับ อ๋อทำไมไม่มีกฎอ่ะ นั่นนะ จัดการกับกฎ โอเคเปิดเรียบร้อยนะครับ เรียกใช้ ตึง ใช้งานนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้ กฎก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องมานั่ง ดูตลอดนะครับผมเราสร้างกฎขึ้นมาให้เขาปิดเปิดแอดที่มันไม่ดีไม่อะไรเงี้ยนะครับผมแค่นั้นนะครับพรุ่งนี้ เรามาติดตาม EP ต่อไปนะครับผมกับชุดโฆษณานี้อยู่นะครับก่อนที่จะไป เรียนเรื่องอื่นๆก่อนนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ตรงนี้จนกว่าผมจะขายได้ นะผมแล้วเราค่อยไปเรียนเรื่องอื่นๆกันนะครับอันนี้คือผมเริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีออเดอร์เลยนะแล้วก็เริ่มจากการหาความสนใจ test ad ไปเรื่อยๆทุกวันถ้าใครติดตามตั้งแต่ EP 1 นะครับคุณจะเรียนรู้กับผมไปเลยนะครับผมมันไม่มีอะไรยากนะผมแค่เรา test ก่อนนี่ยังไม่ได้ใส่สเกลเงินเยอะนะแค่ test นะ test เพื่อให้รู้ว่า ad ตัวไหนดีนะครับผมแล้วเราค่อยทุ่มงบตัวนั้นไปนะครับผม test ภาพ test แคปชั่นอะไรหลายๆอย่างนะครับผมอันนี้ต้อง test ก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะยิงเลยนะครับให้คนทักมาเยอะๆให้คนทักมาแบบ โอ้ ข้อความถูกเนี่ยได้ทำได้คุณใส่งบไปนะครับผมใส่งบ10,000คนก็ทักมาทั้งวันเหมือนกันนะครับ อันนี้แค่ test นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผมมันทำได้อยู่แล้วล่ะใส่เงินไปอัดเงินไปนะครับผมโอเคครับตอนนี้คือเรา test แบบมีหลักการนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมก่อนจากกันไปก็ฝาก กด ติดตามช่องครูธรรมด้วยนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ